โอ้ครับผมโดดแล้ว ข้างใต้นี่ก็ยายเข็มครับผมก็ถือคือกันเนาะ เอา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 โดดมีแต่ปลาน้อยโอ้ครับพุ่นน่ะ ปลามันบ่โดดครับ มันแพ้แรงสะดุ้งนะครับ พุ่นน่ะ เป็นจั่งใดครับลุ้นเบิ่งครับตานี้ เอาโดดแล้วตัวหนึ่งครับ อ๋อบ่โดดก็อีกหลายครับผมพู้นน่ะ ครับโดดแล้วพู้นน่ะพู้นน่ะอืมครับขาวจากภาคอยู่ เทิงสะดุ้งครับ <laughs> ขาวจากภาคอยู่ สวัสดีครับ พบกับผมเป็กอีสานอ้อยต้อยครับผมนะครับมื้อนี้มาเปิด คลิป นะครับบ่ได้มาเปิดคลิปอยู่หน้าน้ำพองนะครับผม อยู่ที่น้ำพอง แต่ว่ามื้อนี้ก็กำลังสิเดินทางไป น้ำพองแล้วครับผมนะครับมื้อนี้ออกมาตอนเช้าๆเลยครับผม ประมาณหกโมงครับ เสียงยังบ่ทันได้ตื่นเลยเสียง <laughs> เสียงบ่ทันได้ตื่นมานำคนเลยครับ นอนหัวก็ตื่นครับผมแล้วก็ลุกออกมาเบิ่งเลยครับ อ่า ตื่นขึ้นมาพ้อยามมื้อเช้า อุ๊ยตื่นเลยครับ เห็นหมอกครับผม หมอก หมอกฝน หมอก เม็ดใหญ่นะครับ เป็นหมอกแบบ บ่แม่นหมอกควันนะครับ <laughs> บ่แม่นหมอกควันบ่แม่นหมอกอันนี้เนาะ เป็นหมอกฝนนะครับ เป็นหมอกน้ำฝนเนาะ หมอกน้ำฝนเนี่ยนะครับผมบ้านผมเขาเจ้าเอิ้นว่าหมอกน้ำแกงนะครับ <laughs> แต่ผมก็บ่รู้นะครับว่าความหมายนี่มันแปลว่าจั่งใดนะครับ แต่ว่า หมอก อันนี้เพิ่นมีนะครับ นี่นะครับผมกำลังสิเดินทางไปกันครับ ถนนหนทางไปฮอดหม้องฮอดบ่อนนี่ก็ดีอยู่ครับ เออไปฮอดท่าเลยล่ะ ไปฮอดท่ายกสะดุ้งเลยล่ะครับผม ถนนทางไปก็ได้ ไปไปกันครับผม ไปเบิ่งกันว่าเพิ่นสิ ผู้ใดสิยกถูกแหน่นะครับผม หว่างหนึ่งหั้นก็ เอ่อ ยายไพครับผม ขี่รถนำก้นกันมาครับผม ไปไปเบิ่งกันเลยครับผม เออบ่ได้เสียเวลาเนาะ นี่นะครับผมมาฮอดเนาะ โอ้ยหมอก <laughs> หมอกบักคักเลยครับ
เพราะว่า มันเบาอะนะ อันอันเนี่ยมันอันเจ้าเอาดินออกหลายโพดมันเลยกองยาก เอาเสียงกำนันก็มาอยู่เป็นนั่นน่ะ แล้วมันหนักแล้วแล้วแห่งจมมาปวดเอวปวดแขน
อืม ครับผม ได้
ลองมือหันแล้วเนี่ย
สามสี่ตัวนะครับ <laughs> แต่ลอดสะดุ้งนะปลาน้อย
มาเจ้าของปวดแขนน่ะ
ต้นฤดูครับก็เป็นลักษณะจั่งซี้แหละครับ ต้นฤดูเนาะ
พูดข่อยข่อยบ่มักได้อัน
ปลาต้นฤดูมันก็
วานเฮ็ดแล้วยกให้มันจะค่อยมายก
เป็นปลาน้อยนะครับ
ว่ามันใกล้สิหมดคือกันล่ะ
ในช่วงเช้าเช้าจั่งซี้ครับผม กับบรรยากาศหมอกหมอกเนาะ โอ้ บรรยากาศ เย็นดีครับผม อ่า มีหมอกเนาะ หมอก หมอกกันฝนนะครับผม หมอกยามฝน หมอกฝนเนี่ยครับ เม็ดใหญ่ <laughs> ขี่รถมาจนว่าเปียกพู้นล่ะ <laughs> ขี่รถมอไซค์มานะครับ หมอกตอนนี้นะครับ เหลียวบ่เห็นฮอดภู ภูเวียงเลยครับ <laughs> อย่าว่าแต่สิเห็นภูเวียงเถาะ ระยะประมาณ สายตานะครับ ประมาณ กิโลหนึ่งนี่ เหลียวบ่เห็นเลยครับ บ่เหลียวบ่เห็นต้นไม้ เหลียวบ่เห็นหยังเลยครับตอนนี้ ตั้งแต่อยู่ในกล้องยังเป็นหมอกหมอก ยังมีหมอกมีหยังนะครับ โอ้ครับผมโดดแล้ว ข้างใต้นี่ก็ยายเข็มครับผมก็ถือคือกันเนาะ เอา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 โดดมีแต่ปลาน้อยโอ้ครับพุ่นน่ะ ปลามันบ่โดดครับ มันแพ้แฮงสะดุ้งนะครับพุ่นน่ะ อ่ะ ปลาบ่ค่อยโดดนะครับอาจจะบ่ม่วนเท่าใดเนาะ <laughs> สะดุ้งมันงัดได้แรงนะครับผม
น้องสองอันก็ขอเงินข่อยอยู่ เดี๋ยวข้างหน้านั่นสิโทรให้มันออกมามันไปเอา มอไซค์ไปเอาสองคน คือรองเท้าคนละคู่กัน เฮ้ยคนนี้แววเพื่อเอาเขาท่าดีแต่ว่า
เป็นจั่งใดครับลุ้นเบิ่งครับตานี้ เอาโดดแล้วตัวหนึ่งครับ อ๋อบ่โดดก็อีกหลายครับผมพู้นน่ะ
ล่วงเลยบัดเนี่ยเนาะ มันได้เวลากินพอดี
ปลานะครับมุมนั้นถือดีอยู่ประจำนะครับผมมันเป็นกึ่งนะครับ น้ำพองกับน้ำพวยมันมาพ้อกันนะ แล้วเป็นน้ำเกี้ยวเข้าไปหาสะดุ้งครับผม มันจะเป็นหม้องปลาชุมครับมันจะเป็นหม้องปลาอยู่หลาย
ไว้ ยกบ่ขึ้นเนี่ยสิเฮ็ดเบิ่งแหน่ สิว่าโอ้ยมานอนอูน้ำกันอยู่เด้อสิว่าดิ
อ่ามาครับผมบัดนี้ ยายกุ่นเปลี่ยนนะครับ เอา พ่อตานะครับ มายกแทนบัดนี้ ครับยายกุ่นไปยกอีกมุมหนึ่งนะครับผม มาลุ้นเบิ่งกันครับ เปลี่ยนคนแล้วสิหมานบ่นะครับ <laughs> สิหมานคือจั่งยายกุ่นบ่หรือว่าพ่อตาสิหมานกว่ายายกุ่นนะครับผม มาลุ้นนำกันเด้อครับผม ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็บ่ค่อยได้ประชาไอ้ประชาสัมพันธ์ดูเท่าใดดอกนะครับผม ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับทางแฟนเพจ Facebook แหน่เด้อครับผมจากผู้ติดตาม จาก YouTube นะครับ ฝากเข้าไปติดตามอยู่ทางแฟนเพจ Facebook นำแหน่เด้อครับผม ชื่อว่าเป็กอีสานอ้อยต้อยแฟนเพจครับ เข้าไปกดติดตามกันได้ครับผม เดี๋ยวถ้ามีข่าวสาร หรืออิหยังแบบที่นอกเหนือจากที่ เอ่อ YouTube นะครับบ่ได้ลงเนาะก็สิเอาไปลงทาง Facebook นะครับผม พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหานะครับ พิมพ์ว่า เป็กอีสานอ้อยต้อยแฟนเพจครับผม นะครับ แล้วผู้ใดนะครับที่เบิ่งเนาะแล้วเป็น เอฟ ซี ผู้ที่ยกสะดุ้งนะครับคอมเมนต์มาแหน่เด้อว่าเป็น เอฟ ซี ผู้ใดแหน่นะครับผม <laughs> ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ยายกุ่นผู้ใดเป็น เอฟ ซี อ่ายายเข็มนะครับ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ยายรุ่นนะครับ เอฟ ซี ตากลนะครับ พิมพ์มาแหน่เด้อครับผมว่า ว่าเป็น เอฟ ซี ผู้ใดนะครับ มักเบิ่งผู้ใดยกสะดุ้งนะครับ มามาลุ้นกันครับผมพ่อตาเป็นจั่งใดเนาะ อาจจะโดนๆนะครับค่อยได้ยกเทื่อหนึ่งนะครับมันหนัก <laughs> มันหนักนะครับมันหนักนำคัน แต่มันก็ยกง่ายนะครับเฮ็ดให้ปลามันบ่ได้โดดนะครับ
เอาเนี้ยปลานังเกาะปลานั่น ตามห้องมันตัวใหญ่อยู่ด้วยนั่น
โดนแล้วครับตัวนึงครับ ออกสะดุ้ง ได้อ่า สองตัวครับ โอ้เหลียวบ่เห็นครับสะดุ้งไหมสะดุ้งเพิ่นขาวแฮง <laughs> แดดออก
ซื้อนมจีนต้มน้ำปลาร้ามาให้เช้าเนี่ยเด้อตา บ่อยากทอดของกันนะ น้ำปลาร้านัวๆ บ่ต้องต้มหลายน้ำแค่น้ำแก้วเดียว
ครับโดนแล้วพูดอะพูดอะอืมครับขาวจากภาคอยู่ เทิงสะดุ้งครับ <laughs> ขาวจากภาค แต่นะครับผมกันมาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ